เวลาที่เราจับได้ว่าเขามีมือที่ 3ทำไมเขาไม่เลิกสักทีนะครับ บอกว่าขอเคลียร์ขอเวลานิดนึงทำใจ แล้วเวลามันก็เป็นไง เนิ่นนาน ผัดผ่อนไปเรื่อยๆ เลิกไม่ได้สักที วันนี้จะมาสอนนะครับ3เทคนิคที่จะทำให้มือที่ 3 เข็ดขยาด ข้อ 1 ก็คือมอบมงกุฎแห่งความไว้วางใจให้กับสามีเรา นะเทคนิคง่ายๆ อย่างนี้ก็คือ แม้ว่าเราจะจับได้ว่าเขานอกใจ เขาไม่ซื่อสัตย์กับเรา เขามีมือที่3นะให้เราแสดงความพึงพอใจกับเขานะให้ความไว้วางใจเขาให้เต็มร้อย แล้วก็พูดแต่คำพูดดีๆนะลงไปในสมองเขา ความรู้สึกลึกๆ คือของคนที่นอกใจเนี่ยรู้สึกผิดอยู่แล้วถูกไหม การที่เราให้ความไว้วางใจเนี่ยเขาจะมีอีกเกราะหนึ่งที่ช่วยป้องกันก็คือเขาจะรู้สึกละอายรู้สึกผิดนะแต่จะมากน้อยก็แล้วแต่คน ตัวนี้นี่คือปราการด่านที่ 1 อันที่ 2 ก็คือลดการปะทะนะครับ เวลาที่เขามีมือที่3เนี่ย เราก็มักจะ เก็บความไม่พอใจนะครับ แล้วก็พยายามจะเก็บ detail เล็ก ๆ น้อยๆ แล้วก็เอามาระเบิดใส่เขามาหาเรื่องเขา สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือทำให้แฟนหรือสามีเราเนี่ย รู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วมองเราเป็นคนที่อารมณ์เสียง่ายขี้หงุดหงิด นะพอเปรียบเทียบกันในขณะเดียวกันมือที่ 3 เป็นไงสบายใจกว่า เพราะนั้นเราต้องนิ่งเข้าไว้นะครับ นิ่งเข้าไว้ลดการปะทะ พอเราลดการปะทะเนี่ย เขากับมือที่3เนี่ยจะเริ่มปะทะกันแทน เพราะอะไรเดี๋ยวไปดูข้อ 3 กัน ข้อ 3 นะครับ ลดความสนใจที่มีต่อแฟนลง นะครับ เราออกไปมีชีวิตสนุกสนุกโพสต์เฟซบุ๊กอย่าลืมว่าเวลาที่เราโพสต์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วสามีก็ไม่มาส่อง ถึงส่องก็ไม่กดไลค์ไม่ต้องกลัวนะ อย่าเพิ่งเสีย self อย่าเพิ่งนอยอย่าเพิ่งจิตตก เวลาเป็นอย่างนั้นคนที่มาส่องคุณอีกคนก็คือมือที่ 3 เวลาที่มือที่ 3 เข้ามาส่องเนี่ย คุณก็โพสต์ความสนุกให้เต็มที่โพสต์ของใหม่ๆอวดนู่นอวดนี่ มือที่ 3 จะเริ่มเห็นว่า เอ๊ะทำไมมันมีความสุขวะ เอ๊ะฉันทำอะไรพลาด เอ๊ะหรือว่าเขายังรักกันดีจะเริ่มสงสัย เพราะว่ามือที่ 3 ต้องการจะเร่งสถานะ พอเร่งสถานะและเห็นว่าเรามีความสุขไปไงเขาก็จะพยายามมากดดันสามีหรือแฟนของเราว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะเลิกสักทีเห็นมันมีความสุขจังเลยนะ จัดการสักทีสิฉันอยากจะได้สถานะนะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บผู้ชายจะรู้สึกไม่อยากถูกควบคุม ไม่อยากถูกกดดัน ก็จะเริ่มมีเรื่องทะเลาะมีปากมีเสียงกับมือที่ 3 สุดท้ายเขาก็กลับมาหาเราอยู่ดีนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเบื้องต้นนะครับ ถ้าใครอยากเรียนรู้ลึกๆนะครับ แนะนำลงคอร์สนี้เลย ทวงรักจากมือที่ 3 นะครับ สนใจทักโค้ชได้เลยครับ